ครับ อันนี้เป็นสมรภูสมรภูมิสงครามแคลนนะครับ ก็ จะลุยสนามสักหน่อยนะครับ นานๆทีจะได้เล่น ตอนนี้คือผมยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาทีหลัง อันนี้ฝั่งศัตรูนะครับ ดูแม่นมากนะครับ จ้วก จ้วกเลย
Tango down.
ไอตัว sniper นะครับ ตัวผมยังไม่มาเลย พวกเขาเล่นไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็นำไปก่อนแล้วด้วย อ่า ผมกำลังมานะครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะเข้า clan แล้ว สามต่อสองครับ ตัว sniper ก็เป็นคนนะครับ เพราะว่ายิงเอายิงเอา แล้วก็มีเทคนิคในการหลบด้วย ส่วนฝั่งผมยังเป็น bot อยู่นะครับ ฝั่งไอ้ sniper ก็มีทั้งปืน มีทั้ง snipe อะดูดิ มีอาวุธสองกระบอกเลย
Sniper down.
อืม แลกกัน
Lost the lead.
มีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน ยังเป็นสี่ต่อห้าอยู่นะครับ ตอนนี้ มาดูฝั่งผมบ้างดีกว่า ฝั่งผมก็นี่เห็นไหม วิ่งเอื่อยๆเฉยๆเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะ เป็นบอท
Enemy Shock R C is coming.
บอททั้งนั้นเลย ตั้งนานก็ยังไม่เข้า สิบสองต่อสิบสี่ต่อสิบ เรากำลังรบกันอย่างสนุกสนานนะครับ
Our sentry gun has been destroyed.
และแล้วผมก็มานะครับ นี่แหละ มาแล้ว มากลางกลางเกมเลยครับ ก่อนอื่นต้องยิงก่อนครับ ไม่สนแล้ว ยิงก่อน มา ไม่มีครับ ไอหมอ ไอไอบอทนี้ก็หาทางออกไม่ได้สักที อ่ะ ลุยครับตอนนี้
We lost the lead.
ตอนนี้แพ้แล้วครับ มา ลุยเลย เยือกหนึ่ง เยือก เยือก เยือกให้หมด อ่ะ ซอง ก็มีบอท sniper sniper กำลังส่องมาครับ ยิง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  อืม กลางหัว มันมาเกิดตรงนี้นะครับ มันก็เลยปล่อยหมามาครับ เราก็กลัวเหมือนกันเนาะ กลัวหมาจะมากัด ที่ไหนได้ครับ วิ่งลงมาหาหมาเฉยเลยเรา อือเต็มเต็ม มา ต่อ เอาใหม่ เราจะต้องล้างแค้นเจ้า sniper นั้นให้ได้นะครับ หมาตัวนี้ที่ไล่กัดเราเมื่อกี้ยิงทิ้งซะ ก็ยิงมัน เก็บปืนได้ เอาขึ้นไม่ได้ หาก่อน หาที่ซุ่มก่อน ไม่มี ยิง sniper ทิ้งก่อน ไม่ได้ มันไม่ตาย อืม โดนระเบิด อืม โดนไอ้ตัวด้านบนยิง อยู่กันเป็นฝูงเลย อ่ะ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนผู้เล่น ผู้เล่นหลักลงแล้วตอนนี้ โอ้ย โดนยิง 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 เจ็บ เจ็บ บอทมันวิ่งไปวิ่งมา ไม่สนใจอะไรเลย อือ เอาคืน ล้างแค้น วิ่งขึ้นไปแล้ว วิ่งขึ้นไปแล้ว ไม่ตาย ไล่คืนกันหน่อยมา อือ แลก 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 อืม
Lost the lead.
แพ้นะครับ ตอนนี้แพ้ ยี่สิบเก้าต่อสามสิบสาม เดี๋ยวจะต้องพลิกเกมให้ได้นะครับ ฝั่งเรามีแต่บอทนะครับ ฝั่งนู้นมีคนอยู่ เราก็มีบอทอยู่สามตัว มีคนอยู่สองตัวเหมือนกัน อ่ะ มา เราต้องพลิกเกมให้ได้นะครับ ตอนนี้ สามสิบห้าต่อสามสิบสอง ตัว sniper วิ่งมาด้านหลัง ก็ใส่ซะเลย นี่ตรงเนี้ย ช่วงพลิกเกมต้องอาศัยช่วงชุลมุน
Tied for the lead.
อ้าว เสมอแล้วครับ ใส่ช่วงชุลมุนครับ อืม ตายซะ อืม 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 สอย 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 อืม เอาหมาไปกิน อืม เอาโดรนไปด้วย
Hunter killer drone deployed. It's too close.
อืมเสมอแล้วครับ
Fight harder.
สามสิบแปดต่อสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ หมากัดตายพอดี โอ้โห ชนะแบบเสร็จเฉียดฉิวมากเลย